ตั้งแต่ครูอะค่ะอ่ะมันเกิดโควิด สองปี ปีนี่นี่ปีที่สามละ คุณนึกภาพเนาะ มันกระทบหมดทุกคนแหละมันไม่ได้กระทบแต่คนที่ตกงานมันไม่ได้กระทบแต่คนที่ ถูกปิดร้านหรือมันไม่ได้กระทบต่อพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายของตลาดนัดหรืออะไรอย่างเดียว เราเป็นคนขายของบนโลกออนไลน์ก็กระทบเพราะอะไรเพราะคนไม่มีเงินจับจ่าย เพราะ ขนส่งเปลี่ยนไป นะคะก็ต้องทำไปตามอันนี้อันนี้กระทบหมดค่ะ ครูบอกแล้วนะครูไม่ชอบให้โลกภายนอกตัดสินครู แต่ครูจะตัดสินโลกภายนอกเองครูจะตัดสินตัวเองเอง ครูไม่ท้อครูไม่ถอยครูไปต่อครูจะทำยังไงให้แบรนด์สั่นสะเทือนครูจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะครูก็หาวิธีการแจกโบนัสหมดไปหลายหมดไปเป็นสิบล้านนะคะผู้บริหารมาร่วมครูแจกโบนัสหมดไปกันหลายล้านเราแจกโบนัสลูกเราหมดไปหลายเป็นสิบสิบล้านค่ะ ในช่วงที่เกิดวิกฤตเราต้องให้โอกาสอะค่ะคน เราต้องทำอะไรก็ได้ค่ะให้มันเกิดพลังงาน ครูรู้แค่นี้แต่ครูไม่ได้สนใจเลยนะว่าแจกไปแล้วเขาจะรู้สึกดีไหมทุกคนบางคนได้รับแจกโบนัสด่าครูก็มี นะคะหลายอย่างมาก อ่านู่นนี่นั่น ครูโดนเยอะค่ะ ถามว่าถ้าครู ให้ใครคนใดคนหนึ่งตัดสินชีวิตครู แล้วอีก คนที่รอโอกาสจากครูครูบอกแล้วนะว่าครูคือตัวโอกาสรับไม่รับไม่ใช่เรื่องของครู นะคะแล้วคนที่เขารอรับโอกาสอ่ะ อีกตั้งหลายคน อย่าให้คนแค่เพียงหนึ่งคนถึงสิบคนตัดสินชีวิตเราจนทำให้คนอื่นไม่ได้รับโอกาสจากเรานะคะจำเอาไว้นี่คือครูค่ะ แล้วครูไม่เคยไม่เคยนอยไม่เคยถามพี่ลุงนะคำว่านอยจิตตกไม่มีต่อครูหรอกค่ะ เสียเวลา เสียเวลาเวลาพัฒนาตัวเองดีกว่าในแต่ละวันสวยขึ้นเก่งขึ้นดีขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะครูเป็นนักพัฒนาครูไม่ได้เป็นนักนอยนะคะเสร็จแล้วทุกคนหลังจากนั้น เราสวดมนต์อะไรของเราอยู่แล้วใช่ไหมคะมันเกิดบางอย่างอ่ะพรก็ไหนจะมูแล้วก็ลองทำสินค้ามูมาสินะคะลองดู คนเชื่อไหมหลังจากนั้นนะคะครูทำน้ำหอมสายมูหลายคนก็รู้นะคะหลายคนก็รู้หลายคนยังไม่รู้ครูทำน้ำหอมสายมูขึ้นมาค่ะ เนี่ยค่ะ ก็คือ ซากุระ กุหลาบ แล้วก็บัวหลวง เป็นน้ำหอมสายมูบัวหลวงใช้สำหรับแทนดอกไม้ธูปเทียนเวลาเราไปวัดไปวิหารไปที่ไหนก็ตามทุกคนเชื่อไหมว่า ครูไม่ได้เอาไปปลุกเสก แต่ครูได้สิ่งนี้มาจากครูบาอาจารย์พูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวพุทธคุณหายพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวเป็นการแอบอ้างพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวกลัวหายไปอีก